แน่นหนามาก มีการต่อ
โครงถักครับโครงถัก
อังชันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวช่างสิทธิ์แกก็จะมุง พี ยู โฟมนะครับ จะด้วยจะได้สวยงาม
โครงถักไม้ผสม
ครับนี่ครับเป็น ไม้เก่า ซึ่งรื้อมาแล้วก็ช่างสิทธิ์ก็มีการต่อให้ อย่างงดงามนะครับ นี่ ระดับไม่ต้องกลัวเป๊ะ สวยงาม วันนี้ก็จบลงไปอีกวันหนึ่งซึ่งช่างก็ได้กลับไปแล้วนะครับ นี่ก็มีการต่อทำ จันชันนะครับ ไปเรียบร้อยซึ่งใช้ไม้เก่านะครับที่รื้อออกไป นะครับมาต่อ ต่อใหม่นะครับ ซึ่งเราก็ให้ช่าง ช่างสิทธิ์นะครับ ได้ จัดการต่อซึ่งเราก็ได้ช่วยกัน ออกแบบนะครับต่อแล้วเดี๋ยวเราจะมุงหลังคาด้วย พี ยู โฟมนะครับ หนาหนึ่งหนาหนึ่งนิ้ว นี่ เราก็จะมีการต่อนะครับซึ่งใช้เหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ต่อนะ เป็นจันชันนะครับก็ มันต่อแล้วต่อได้นะครับเพราะว่าเราเหล็ก ก็เชื่อมตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ก็ดาม แล้วก็เหล็ก หน้ามันจะใหญ่กว่าไม้ก็เลยพา ครับให้มาประกบกันให้มันแน่น ก็ดีนะครับแน่นหนาดี ตอนนี้อันนี้ก็ประมาณร้อย ร้อยสิบแปดตารางเมตร ที่วัด วัดสั่ง พี ยู โฟมไปแล้วนะครับ เป็นการเหล็กต่อกับไม้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเสาเก่า เสาเก่าซึ่งมันเตี้ยหลังคามันเตี้ย ก็เลยต่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัวฝั่งนู้นก็ไปฝากกับ หลังใหญ่เลย หลังคาก็จะ เกย เมนชีก็จะเกยหลังคาเก่านะเพื่อจะให้มันสูงหน่อย ก็ได้ครับก็ น้ำไม่รั่วแน่นอน นะครับ อันนี้เป็นการรีโนเวทใหม่ วันนี้ วันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภานะ วันหวยออก นี่นายช่าง ของเราก็มาแต่เช้าเลย นี่ นี่ก็จะรื้อปรับปรุงห้องครับรื้อแล้วก็ปรับปรุงใหม่ แล้วก็มาดูนะครับว่าความไฉไลความสวยงามจะขนาดไหน อันนี้ต้อง ตรงเวลาเปรี้ย นะครับใครสนใจ ต้องการช่างนะครับติดต่อมาด่วนเลย ได้นะครับ ต้องติดต่อข้ามปี
ช่างคิวไม่ว่าง
คิวเยอะมากเลย เหมาก็ได้รับรายวันก็เอาครับ ติดต่อได้เลย ช่างช่าง
ช่างทำตามใจลูกค้าลูกค้าต้องการแบบไหนได้แบบนั้น
เอ่อทำตามใจลูกค้า แล้ว อัธยาศัยดีอารมณ์ดีทั้งวันครับไม่มีหงุดหงิด นี่ครับก็เป็นห้อง อ่าเป็นร้านอาหารคุณฟุ้งนะครับ กำลังปรับปรุงใหม่ ซึ่งก็ตั้งแต่โควิดก็ ซบเซานะครับแต่ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มที่จะ ปรับปรุง เริ่ม ทำสถานที่เพื่อต้อนรับลูกค้ามาจับจองนะครับจัดงานเลี้ยง เครื่องเสียงเยี่ยม บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับว่า หน้าตา จะ เป็นอย่างไรนะครับเพื่อเสร็จแล้ว ซึ่ง คนลูกค้าเก่าจะรู้ว่าประตูตอนแรกจะออกทางนี้แต่นี้จะเปลี่ยนใหม่
ไม่เอาเกาเท้า
นะครับ แล้วตรงนี้ก็จัดเรียงตรงนี้ก็จะโล่ง
ไม่น่า
สถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนจะมีเสานะครับแล้วหลังคามันจะเตี้ย มันจะดูอึดอัดหน่อยแต่ตอนนี้ สูงโปร่งโล่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะโล่ง แขก นั่งก็จะมีพื้นที่ได้นั่งดูคอนเสิร์ต ครับ อันนี้ก็เป็นโซนครัว นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซน บ้านพักแล้วก็ออฟฟิศ นะครับ ก็ยังไงก็ รอดูนะครับตอนที่สำเร็จ